ลูกเทวดานะคะพวกเราเนี่ยมีวลีฮิตๆนะคะแล้วก็ติดหูในเรื่องคำว่าลูกเทวดาก่อนหน้านี้นะคะแล้วมันก็เป็นความจริงค่ะเพราะว่าเราทุกคนก็คือเป็นเทวดามาจุติก็ไม่ผิดนะศัพท์นี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องลูกหลานเราในวันข้างหน้านะคะ วิถีชีวิตเนี่ยมันจะแตกต่างจากนะคะบรรพบุรุษหรือรุ่นเราไปอย่างที่นะคะ ไม่เหมือนอีกแล้วนะคะเพราะว่ายุคพลังงานใหม่เข้ามาอันนี้คือเป็นหลักฐานนะคะว่าวิถีชีวิตในอนาคตเนี่ยจะเป็นวิถีที่นะคะวิถีพลังงานชีวิตน่ะมันเปลี่ยนไปเพื่อที่ให้มนุษย์น่ะไปดึงศักยภาพนะคะที่ซ่อนอยู่ในตัวเราออกมาสร้างนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองรวมทั้งสร้างประโยชน์ให้กับโลกรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะคะดังนั้นการที่บอกว่ามนุษย์คือผู้สร้างก็คือเรียนรู้กับนะคะสิ่งที่เป็น พลังนะคะต่างๆของโลกนี้นะคะว่าสิ่งไหนที่เป็นประสบการณ์ที่เราไม่ถูกใจไม่ชอบใจเราก็เปลี่ยนใหม่นะคะแล้วโลกก็มีการวิวัฒนาการเปลี่ยนรูปแบบการอยู่อาศัยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่นะคะ luxury มากขึ้นเพื่อยกจิตวิญญาณเพราะจิตวิญญาณโดยทั่วไปก็คือรักในเรื่องความสวยความงามความสันติสุขนะคะความเจริญรุ่งเรืองเทคโนโลยีนะคะเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะคะเราก็ศึกษาว่าในสมัยก่อนก็พยายามที่จะทำให้นะคะยามกลางคืนมีแสงทดแทนจากดวงอาทิตย์ที่ตกนะคะลับขอบฟ้าจึงมีเรื่องการผลิตหลอดไฟส่วนนะคะคุณเอดิสันมาต่อยอดนะคะที่จะทำให้หลอดไฟได้อยู่ได้ยาวนานแต่ไม่ใช่เป็นผู้ผลิตนะคะแสงสว่างคนแรกของโลกนะคะแต่เรื่องการที่จะทำให้นะคะหลอดไฟของคนที่ผลิตนะคะแสงสว่างคนแรกของโลกเนี่ยให้มีไส้หลอดไฟอยู่ได้ยาวนานนั่นคือผลงานของคุณนะคะอันวาเอดิสันนะคะทีนี้ในส่วนของยุคปัจจุบันก็ได้ความรู้นะคะของบรรพบุรุษทั้งหมดเนี่ย มาต่อยอดพัฒนากลายเป็น chandelier นะคะที่มีความสวยงามดังนั้นจะเห็นได้ว่ามนุษย์น่ะนอกจากจะต้องการปัจจัยสี่นะคะที่ สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องศิลปะยังมีในเรื่องของการยกนะคะอารมณ์ความรู้สึกจิตวิญญาณให้สูงส่งดังนั้นปริศนาของชีวิตมันจึงเป็นเรื่องราวที่เราควรจะนะคะเรียนรู้ด้วยการที่เข้าไปในโลกภายในของเราว่าส่วนไหนนะคะที่เราจะควบคุมแล้วก่อเป็นพลังงานนะคะให้เราเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองมากกว่าจมอยู่กับความทุกข์ที่ตกเป็นทาสของความคิดนะถ้าเราไม่ไปควบคุมเจ้าความคิดนะคะที่ เขาทำงานของเขานะคะอยู่สม่ำเสมอและเป็น automatic วันวันหนึ่งนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็สรุปมาแล้วว่าความคิดของเราเนี่ยมันแล่นอยู่ตลอดเวลานะคะอยู่ประมาณ 60,000 70,000 เรื่องค่ะ และด้วยการที่สมองเนี่ยมันทำงานเองอัตโนมัติเนี่ยบางทีมันไวมากจนเรานะคะไม่สามารถที่จะตามรู้ตามทัน ดังนั้นในเรื่องของการที่จะต้องนะคะฝึกนะคะฝึกตัวเราให้มีนะคะการที่จะเป็นนายเหนือความคิดและอารมณ์ได้ นั่นก็คือการทำสมาธินะคะรูปแบบการทำสมาธิไม่ใช่เป็นรูปแบบของที่เราจะมีความเชื่อเก่าๆว่าจะต้องเป็นคนคร่ำครึเป็นคนแก่นะคะหรือเป็นผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบของการนะคะเคร่งครัดในเรื่องศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่กลายเป็นชีวิตประจำวันที่เราต้องทำค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่นะคะที่เราไม่เอาตัวเองอยู่ในสภาวะคลื่นสมองนะคะที่เรียกว่าเดลต้าทีตาซึ่งเป็นคลื่นของความสงบนะคะมันก็จะทำให้นะคะตัวเราเนี่ยตามไม่ทันเรื่องความรวดเร็วของนะคะจิตที่ไวนะคะแล้วก็สมองที่ทำงานอัตโนมัติ ถ้าจะลุกขึ้นมาควบคุมนะคะสมองและจิตสมาธิเท่านั้นค่ะ จงหารูปแบบสมาธิง่ายๆกับตัวเองนะคะ เริ่มจากประตูด่านแรกก่อนนะคะ บางคนอาจจะใช้เทคนิค 4 7 8 คือสูดลมหายใจเข้าลึกๆ 4 นับ 4 นะคะ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ กั้นลมหายใจนะคะเพื่อให้อากาศอยู่ในเรื่องของนะคะอวัยวะของเราในร่างกายของเราอยู่ 7 ก็คือนับ 7 หลังจากนั้นก็ปล่อยออกมาเป็น 8 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครจะถนัดแบบไหนจงหาวิธีการที่จะเข้าสู่สว่างในสมาธิของตัวเอง เพื่อที่นะคะจะได้ดูแลตัวเองได้ครบถ้วนค่ะ